เอาไม่อยู่
ควาย แม่งมั่วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่แผนกมีกาวอยู่หัววะแบงค์
ครับแบงค์บัวครับแบงค์บัวครับ
ที่แผนกมีกาวอ่ะอยู่
กาวน้ำก็ได้เพื่อน
ไม่เอากาวน้ำเหนียว
มึงทำอะไรเนี่ย
กาวไม่เหนียวไม่ใช่กาวดิเหี้ย
ไป จากปากช่องมา
เนี่ยพร้อมยัง
เจ้าลืม
ยังไอ้สัส
สัญญาฮิฮิ
ตัดเอา
จากปากช่อง มา
เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรไกลกันจนตะวันตกดิน กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า จากน้อง3 ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา พี่หกกับคอ ดังที่ย้อนกลับมาโทน้องแก้วตา สัญญาเขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย พี่บุญน้อยลงคอย ทั้งคืน เจ้าลืมรอยลัง ที่สลังฟังรักที่สามชื่น เจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืน แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรง จากไกลไปหาเงินตาชวนชม วิมานพี่โลกลืมสัญญาเมื่อสายัน จัด
ลอยหลัง ที่สลักฝังรักในสามชื่น เจ้าแปรไป หัวใจเหมือนถูกปืน แทบล้มท งยืนสะอื้น
โอ้ยพีเอลซีกูไว้นี่แล้วนะ
จากไกลไปหา
เงินตาชวนชม
วิมานพี่ลมลืมสัญญาเมื่อสายัน แดดแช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  แชแดดทัดแชแดด แชแดดแช แชแดด แดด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  แดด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 กากาแดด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 กากา แนวแนวแนว กากา จบ